กซอง ก่อนแจกซองไปก็ยังว่านั่นนะ ศรัทธาบางคนนะตากันเพ่
ซองหยัง
ซองผ้าป่าอ่ะ
พระป่าแหมะ ตายอีลำเหลือบึดพระป่าบึดกฐินบึดวัดท่านบึดวัดนี่บึดวัดท่าน นี่หาตึงวันกุ้มก็ใส่ซองอะกะ
ไม่เป็นยัย
ผีคำบนคนคำลุ่มตุเจ้าคำตังกลางบะ
เอาตังใส่ซองไงห้าบาทถึงไปซอกกาวไหนเนี่ยพอแพ้เอ๊ะ ก็ได้ยกใส่หัวสาตุ ตังห้าบาทแล้วผีไปเหี่ยวที่ไหนมันจะฮือ หืมเขาเป็นผีเขาก็ฮือหรือเปล่า น้อง หวยหวยแช่แช่นักแกแต่เล่ามันโจโจคนเท่าใจดีหวยออกมาแล้วกวดเลขบะหมี่ซื้อจีนดีๆมาลาบกับเหล้า มาเจ้าเป็นตีตีแยงแยงมาแรงให้ตียอกตีตั้งนะบอกให้ฟัง ซื้อหวยได้ก็กระดาษถ้าซื้อศาสตร์ได้ดึงนั่งดึงนอน เอาใหญ่ บางคนจมหื้อหวยนะก้อนมาถูกนะ
หวยวอก
หวยเป็นวอก นี่อย่าง
ซื้อมาได้ก็มาถูก
ก็จะซื้อเนี่ยหยองอ่ะ
ซื้อมาได้ก็สวดไปก็สวดมา งวดหน้ากูต้องซื้อละ
ไอ้ลูก โคตรทื่อหวย ก็วันที่สิบสี่สิบห้าไปหมอ
งวดนี้ออกอย่างหา
เห็นไหม
ก็ตุ๊เจ้าไม่ลืมว่าแปดศูนย์หก หกศูนย์แปดแล้วเป็นตุ๊เจ้าเก้าศูนย์แปด
เออมันมัน มีแม่อุ้ยคนหนึ่ง มีแม่อุ้ยคนหนึ่งเปิ้นมาเปิ้นมาทำบุญที่ตุ๊ลุงนี่นะอย่างว่านะเปิ้นเป็นคนดอยเต่าเปิ้นมาเสร็จแล้วเปิ้นก็มาทำบุญเพราะที่ฮั่นนี่มันเป็นขาจรเปิ้นผ่านมาผ่านไปผ่านมารอท่านเปิ้นเป็นขาจรมา จอดเลยจอดเลย ก็ขิ้งก็อู้ดังเหี่ยเปิ้นฟังหวยเพีย ไหวว่าจะไหวเดี๋ยวเขาอยู่เมื่อแล้วเนี่ย จะอ๋อถามซื่อๆแล้วแล้วอันนั้นมีไหน มีไหน น้ำลายแบบปุ๊เฮ้ยมาหันอย่างสักอย่าง โอ้ยอินดู กระติกกันเดียวอ่ะ อะโม อืมเนาะในแน่นกะ เนี่ยอีแม่คนนั้นมาทำบุญ แล้วเปิ้นหันอยู่ตุลุงอยู่ในไปเหี่ยวปัจจาอย่างที่หันอันนี้อู้ดีแต่เลยอย่างท่านอาจารย์ท่านพระครูอนุสรณ์อันอันอนุ พระครูอนุกูลพระครูอย่างวะ พระอนุเออเนี่ย พระครู อนุยุทธสังฆกิจถามเปิ้นได้เลยที่หันมันมีอย่างหรูหราแต่มีสถานที่อบรมนี่มีฐานสถานที่อบรมฐานห้องประชุมตุลุงจะประยุบได้ประมาณห้าสิบคนห้องอบรมนั้นนะติดแอร์เก้าหมื่น บี ที ยู ท่าน แต่ว่าถ้าคนมานักเปิ้นมาเผียวเจียงแสนเจียงไฮ้เปิ้นมาเผียวเจียงของมุนท่านที่ฮันนี่นะมาถ้าเป็นร้อยสองร้อยคนตุ๊ลุงจะมีห้องโถงใหญ่ๆนะตุ๊ลุงมีทีมบรรยายมีทีมมีมีวิทยากรพี่น้องทั้งหลายจะเล่าให้ฟังหน่อยนึงที่ว่าที่ฮั่นมันเป็นอย่างไรที่ฮั่นมันมีศรัทธาเจ้าบ้านทีนี้แม่อุ้ยนี่เปิ้นก็มาเอวเปิ้นเอาอาหารฮื้อป่าป่าตุ๊ลุงมีเป็นหมื่นๆตัว อันอีแม่นั่นมาเอวหาเปิ้นก็ถามลุงตู้ลุงตู้ลุงตู้อยู่ด้วยกันหลายตนก็วะเนี่ยอ๋ออีแม่ที่นี่นี่นะแต่ก่อนอยู่ห้าตนอ๋อแล้วบัดเดี๋ยวมีที่หน่อยอ๋อเขาซิกไปเขาปิกไปเหียนะพี่น้องไตเปิ้นก็ปิกของเปิ้นไปอยู่ที่อื่นโอ้แล้วลุงตู้อยู่กับพ่อยอ่ะก็อยู่กับเอียกันอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ยมีแม่บ้านพันลงเหียโหมีแม่บ้านตัวกาอีวะ แม่บ้านนี่หมายถึงคนเปิ้นรับจ้าง มันคงจะเข้าใจอีกอ่ะอย่า มันบาดใจ คนมองคนในแง่ร้ายมันจึงมี โอ้เด็กอะ แม่บ้านคือเปิ้นมาฮับจ้าง เขาจ้างเดือนเจ็ดปันก่อน เขาแล้วเอาสตางค์ที่หน่อยโอ้ก็สตางค์ฮับกินฮับตานมันนะกันแม่บ้านพันลงเขาเนี่ยพี่น้องเดือนเจ็ดปันนะอ่าข้าวสารซื้อเดือนสองกระสอบก่อนแต่ก่อนพี่น้องต่างหลายบัดเดี๋ยวนี้เขาอยู่บันหลายเขาก็เลยซื้อข้าวสารเดือนหนึ่งกระสอบแม่บ้านยังเดือนเจ็ดปันเหมือนเดิมพี่น้องต่างหลายว่าดีแต่เนี่ยกินจ่ายค่าอาหารวันละร้อยตังไผ่ตังอีแม่เขาหมดค่าน้ำค่าไฟเดือนสี่พันกว่าบาท โอ้อย่ามาเสี่ยงนักแต่นักว่าก่อนแล้วแต่ยักแล้วแต่ ไผ่ว่าอย่าตามใจแต่เขาต้อนรับอีแม่อย่างอีแม่มาเนี่ยอ๋อ เนี่ยเนาะก็ว่าไปมาเสร็จแล้วนะโอ้อีแม่อินดูลุงจูเนาะว่ะ นี่อย่างอ๋อ ถ้าอีแม่มีเงินมีทองอีแม่จะมาทำบุญสุนทานกับลุงตุ๊เนอะ อีแม่จะมาแปลงวิหารแปลงศาลานะสาธุขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักกำมั้วะ แล้วแม่อายุเท่าใดเดี๋ยวเนี่ยเจ็ดสิบแปดธัมโมมันแหมกิ้งงวด รอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะลุงตุ๊ว่ะ เอาว่าอีแม่บ่ต้องรอรางวัลที่หนึ่งบ่เรือสองตัวยังสวัดไปสวัดมาสวัดไปสวัดมา แล้วรางวัลที่หนึ่งหกตัวก่อนท่านนายกเขาบอกว่าอีแม่บ่ต้องไอ้เนาะ จอมตู้สักห้าบาทสิบบาทก็ภูมิใจละเออมาเอาอีแม่จะแห่พระป่ามากำม่ำว่ะ เหมือนเจ้าคณะอำเภออู้ดิกี้นะครับ ท่านพระครูอัน อนุเนาะ อนุยุทธสังฆกิจคืออีตุลุงบัลล่ำห้องเป็นอย่างอีสักเตื้อว่าดีแต่อันเรื่องยศถามเฮาเบาหูส่วนมากจะห้องเงี้ยอย่างท่านของมันนั่งอย่างหลวงพ่ออำเภอเขาห้องตุ๊ปี้ตุ๊ปี้พี่น้องแต่แต่พ่อหนุ่มเลยเขานะแต่หน้าเท่าไปได้เราห้องห้องตุ๊ปี้อ่ะ <laughs> พี่น้องทั้งหลายเปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงมาอบรมที่โรงเรียน ขุนยวมวิทยาเมินละเรื่องนี้เมินละอีเตอร์และท่านนั้นจอเปิ้นบอกว่าโอ้ยตุ๊ลุง ยังบอกบอกผมถ้าบอกคือผมหอยแห่เป็นต้นไปฮื้อไอ้เนาะเขาว่าบัดต้องไปต้นแน่จริงขอมาวันนี้ร้อยกว่าเตออี อืมมันใช่เวลามันอย่างบ่ จอเดี๋ยวขอขอสุมาเถอะบัดจะว่าอันมาอีเถอะ จอจะไปวันนักเถอะเขาเหลียวไปใบเดียวปักกะติกเขา หนาวก็หนาวยะ แต่กี้เติมน้ำมันไปหมื่นก่อนนะบอกให้ฟังหมูเรื่องหรอ อีพ่ออีแม่เขามาแล้วมาหายเพราะอันคนมูเฮามันนะอีแม่นะบอกว่าถ้าอีแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะอีแม่จะมาทอดกฐินพระป่าให้ลุงตูเนอะจะมาแปลงวิหารหลังๆอันงามๆแล้วจะแปลงให้ลุงตู้อยู่ดีๆงามๆตุ๊ลุงเป็นนักเทศน์วะอีแม่ก็หันในอันลุงตู้เนี่ยในที่โทรศัพท์เนี่ยอู้ไปอู้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก่อนจะปิกนะลุงตู้อีแม่จะปิกก่อนเนอะขอโจ้ขอใจกับลุงตู้สักสามตัวแล้ววะ อันอย่างสามตัว เอาป่าดุกกะไอ้เนาะ มันบัด <laughs> เพราะที่หันป่ามันนักหรอก ท่านต้องเชื่อตุ๊ลุงนะก็เดี๋ยวถ้าตุ๊ลุงเทศจบท่านเข้าใน YouTube พิมพ์คำว่าตุ๊ลุงสมศักดิ์ชาแนลเพราะตุ๊ลุงมีช่อง YouTube ของตุ๊ลุงคนเดียว แต่ก่อนมามีมีท่านเป็นล้านล้านวิวท่านแต่บัดใจตุ๊ลุงเอาลงเขาเอาเขาเป็นลงเอง แต่สำหรับตุ๊ลุงนี่มีประมาณประเดี๋ยวนี้ ตั้งขึ้นมาได้ประมาณสักห้าหกเดือนนี่นะได้ประมาณสักแสนนี่ได้อยู่พี่น้องสักแสนวิวอีแม่ตุ๊ลุงสมศักดิ์ชาแนลแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปแล้วมันจะมีสารคดีประเทืองวิดีโอไปโคไปทำเพื่ออนุรักษ์ขเมืองไปทำเพื่อทำทายฮือพอแม่เขาพอที่ฮะจะหันป่าตุ๊ พี่น้องเป็นหมื่นๆตัวอีแม่ก็ว่าอันขอสักสองสามตัวเหรอเนี่ยอันยังอ่ะ วันพุธเนี่ยมันวันที่สิบหกละลุงตุ๊ว่ะ ที่อย่างสามตัวอย่างอันเลขหวยว่ะ เอาว่าอีแม่ถ้าเอาหูนะเขาจะซื้อคนเดียว เขาแบบต้องตอดกฐินผ้าป่าเขาไปเต้นนะเขาซื้อคนเดียวถ้าเขาซื้อถ้าหูนะโอ้ยอันลุงตู้ของอีนะก็มันไปแน่ใหญ่มันว่าบอกบุญไปกะคือมันแม่นห้อมแม่นหูมันเนาะอีบ่ะ บอกมาเตอะเลขอช่างก็เอาปะปะ ไหนๆก็มาละลูกเพียดอยเต้ามาเป็นร้อยกิโลวะ เขาหมูแต่นะอันขอถามสักกรรมด้วยตะคืนฝันประสั่งพ่องก่อนวะ โอ้ยแม่เหยอันเรื่องความฝันนี่นะเขาฝันได้แค่คู่คืนเนาะ แล้วตะคืนลุงตู้ฝันประสั่งวะ โอ้ยแม่เหยตะคืนนี่เขาฝันหันกบอย่าง กี่ตัว ตัวเดียว กบปูกบแม่ไอ้วะเออนั่น เขาว่าบางคนก็ดื่มหูนี่ จะมาถามกบหูกบแม่ เขาบ่หูอี ไปจะได้บ่หูก็ไปหูอย่ามาเตียวมาฮะน่ะลุงตู้ยังมาตี้มันเนาะเอาจากเขาตี้กบหมะ นั่นที่เอาไว้ใช้แก่แค่วะ เขาเตียวเขาหามันมันโดดหนีเหีย มันโดดไปที่หน่อยมันโดดลงน้ำโอ้อีแม่ก็ได้ลายละ โอ้มันโดดลงน้ำ อีแม่ก็ไปตีเป็นเลขอ่ะ กบเป็นเก้า กระโดดก็เก้า น้ำเป็นหนึ่ง อีแม่ไปซื้อหวยหนึ่งเก้าหนึ่ง หวยออกมาหนึ่งสองสาม ฮัลโหล ลุงตุ๊ นี่อย่างบัดได้หักเลือดแล้วเลิกกระถินพระป่านะ นี่อย่างอ่ะมันบักเข้าเป้า ก็เพราะอย่างกบตุ๊นะกะวะ ไปเกี่ยวอย่างเก้า ก็ลุงตุ๊บอกกบไปเก้าอ่ะ กระโดดก็เก้ากับน้ำก็เป็นหนึ่งอีแม่ก็ซื้อหวยหนึ่งเก้าหนึ่งไง แล้วหวยออกอย่างอ่ะหนึ่งสองสาม ได้หักเลือดละ <laughs> เอาว่าอีแม่อีแม่แปลพิษอ่ะ พิษจะดอยก็กบอ่ะมันจะกระโดดอ่ะมันก็ต้องนับก่อนกะ หนึ่งเนี่ย สอง ชุ่มเอกา การตุเจ้านะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออมันจะเป็นธรรมะธรรมโมอะไรกันเนี่ยนะเพื่อก็จะ เขาต้องลืมหมดปู่จารย์ก็ลืมแต่กี้ขันศีลก็บเกณฑ์สู่เขาเรื่องเนี้ย แม่แม่เนาะอืม อีแม่ เขาจะมาอ่านมาอีนะเพราะคนเขาอย่างก็จ้างนะการฟังอะไรยังก็จ้างตู้ลงใครฮืออีแม่อีพ่อเขาฟังนะตั้งอกตั้งใจฟังนะอันเรื่องบุญกุศลนี่เขาก็ว่าเออสร้างไปกะ พี่น้องอย่างตู้ลุงอยู่ในตึงวันตึงวันไปเที่ยวเนี่ยมันจะว่าอวดตัวนะตู้ลุงอายุป่านนี้แล้วพี่น้องทั้งหลายมันก็เขาไปไหนนี่เขาบอกเครียดเหรออยู่ที่ไหนยิ้มแย้มแจ่มใสจำกำไว้กับคนเราอยู่ที่ไหนบางคนมันเครียดอ่ะ อย่างนั่งนั้นเนี่ยทัดทัดบ้านนั้น อันอันนี้เป็นห้องบ้านต่อแพเนาะ ทัดบ้านต่อแพนี่บ้านอย่าง บ้านหลวงเออเนี่ยบางคนนะเนี่ยศีลข้อสี่นะเปิ้นฮ้องว่าปิยวาจา วาจาต้องสุภาพและอ่อนหวานตุ๊ลุงมาที่นี่อู้เล่นอู้หัวมดอะไปเตียวไปหันไปที่อีแม่เขาที่เปิ้นขายไอ้เปิ้นปูจาพระนั่นหลวงปู่นะพี่น้องทั้งหลายนะ อันก็เตียวไปเสร็จ อันแม่เฒ่าท่านบอกว่าอัน ตุ๊ลุงนี่อย่างปูจาหลวงปู่บอกเก้าสิบเก้าอย่าง เขาขอเขาว่าเอออันขอฟรีไปได้กะ
ธัมโม
อีวะ
มันจะได้มาบ่ได้
อีวะ เขาถามมาได้ดูบ่ฮื้อก็แล้วไปก่อนเนาะ เก้าสิบเก้า เขาก็เอาเหี่ยอง อุดหนุนว่าเล่นนี่แม่มันได้เปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใสคนเขาอยู่ที่ไหนปิยวาจาสำคัญก่อนตุ๊ลุงตักหมดอะไปอู้หันน้อยนี่น้อยตักคนนั้นตักคนนี้ตู้ปี้ตู้น้องตักอีป้อยแม่ความสุขมันเกิดขึ้นในใจนี่คือความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินอย่าบอกให้ฟัง แต่บางคนมีอย่างนั้นนะบางคนงามบ่ได้รวยบ่ได้มีเงินได้ปากบ่ม่วน ตาใจก็พอมีสองแก่นหูดังใจก็ดมมีสองหูหูเขาใจก็ฟังมีสองหูปากเขากินอู้เล่าขวัญมีปากเดียวก็ขนาดปากเดียวมันยังว่าปากนักอะท่าน ถ้ามีหลายปากมันไม่ได้ยุ่งเขาพิษหัวกันตึงวันก่อนย้อนอันเนี้ยเนี้ยพอแพ้อ่ะอ่ะ แต่ว่าแต่หมูขี้เล่าขวัญนี่นะส่วนมากจะเป็นแม่ยิง ปัจจัยบัดเท่าใดเขาว่าแม่ยิงถ้านั่งด้วยกันสี่คนนะน้อยไผ่ไปลุกก่อนนะมึงเฮ้ยถ้ามึงลุกโดนแน่มามา ศัตรูที่ใกล้ตัวคือคนที่ใกล้ชิดนะท่านนายกไม่ใช่คนอื่นนะท่านมันต้องไปกลัวคนอื่นกลัวมูนั่งด้วยกันเนี่ยอืม สจอืมมูฮิมพะเนวังกันดีแล้วอืม ว่าเล่นท่านมาได้มาเครียดนะพี่น้องอย่างว่าเนี่ยโรคเครียดโรคดีคนได้เครียดหนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกไปเหี่ยวอ่ะเครียดนั้นอย่าง สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม พี่น้องทั้งหลายคนเขาอู้กับลงทรงกันปอกอ่ะบางคนงานมาได้รวมได้มีเงินปากม่วนอ่ะ เตือนเปิ้นถามจะดีตัวมาหลายก็
สี่ห้าคน
มันสั้น มันสั้นไปมันป๊อตมันสั้น อู้ยาวๆได้ก่อนตัวมาหลายก่อน
สี่ห้าคน
เนี่ย บ้านอยู่ไหน
บ้านหลวง
เนี่ย มาวะหมู่บ้านหลวงมาวะ เออมาจากเขาเถอะ หมู่บ้านหลวงเขาไปไหนเขาบอกห้อมกันเทศเนาะสจบ้านหลวงขา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสจเป็นตัวอย่างของเขา <laughs> อู้บะม่วนมันได้ อย่าเขาแรงกับอย่างจิลาบอย่าอยู่ไหนบ้านหลวงอย่าเขาแรงอย่างจิลาบอย่า ลำว่า
เออหมอกจินนะกะ
คือเนี่ยคือปิยวาจาโคตรเขาพิษหัวกันด้วยปิยวาจานะ ตาเขาใจก็พอมีสองแก่นหูดังเขาใจกระดมมีสองหูหูใจก็ฟังมีสองหูแต่ปากเขากินอู้เล่าควันมันมีปากเดียวเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจ อินทรีย์หกมีอย่างบรรลัมเหลือพี่น้องผมต้องไปอู้เรื่องสวรรค์นิพพานอู้วันนี้ยายจะฮักกันแปลงกันอู้กันลงส่งกันปอด้วยปิยวาจา อาหารจะลำบลำเข้านี่หมดเนี่ย ก็แต่กะ ลำบลำตึกที่ไหนตึกไปลิ้น ตึกไปลิ้นเนี่ยก็ล้ำลิ้นไปมันบอกหูรสชาติแล้ว อันคนเขาอู้กันลุงม้วนๆเป็นได้เออ เพราะว่าพอป้อใจพอที่ขนพอแม่ยิงพอที่ไหนพอที่หาง ขนกับหางคืออย่างป้อใจนี่ชีวิตขนควายศึกษาหาความรู้เสาะว่าหากินเพราะว่าพอป้อใจพอที่นั่นคือขนควาย แม่ยิงพอที่ไหนพอที่หางหางอย่างหางเสียง อู้ม่วนม่วน บัดจะยาวเกินนะตัวมาหลายก็เออเปิ้นมา อันอีโล่นตัวอีเฮอบ่ต้องถามมัน มันยาวพิษตี้อ่ะ เนาะ เบาๆ ตัวมาหลายก็อ๋อเปิ้นอากามาสี่ห้าคนอย่าตัวตัวอยู่บ้านไหนอ่ะเปิ้นอยู่บ้านหลวงอย่าอ๋ออันกาม่วนก็อ๋อ กินข้าวแรงก็อย่างอ่ะตัวแฟนซื้อจีนมาลาบอย่าถ้าจะลำได้ก็อาแต่มันเมินกินเรื่องตัวให้ป้าเขาเข้าไปทางในบ่อย่ามันม่วนก็ แล้วตัวอยู่บ้านไหนอ่ะโหเปิ้นก็อยู่บ้านตอแพเนี่ยกับบ้านเปิ้นมีลุ่มนิดน้อยเดียวมาได้แล้วนะเนี่ย แล้วตัวกินข้าวแรงกับอย่างอ๋อโหตั้งแต่ตุ๊ลุงตายนี่นะเปิ้นชอบกินตำมูเนี่ยเอกา นี่ตั้งแต่วันแรกมาเปิ้นยังไม่ได้นึ่งข้าวเลยนะ หัวแล้วไปกินในปูนในวัดแต่ประเด็นมาจดตะเพิ่มแล้วพูกจะเอาหันมามกได้ เนาะ คนเรามีอย่างบล้ำเหลือชีวิตมนุษย์บ่ต้องหวังอย่างหวังอย่างเดียวต้องรู้รักและสามัค เอาไหมพอเราอยู่ด้วยกันต้องรู้รักและสามัค นะเรารู้รักสามัคคีกันรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายรวมกันวุ่นวายแยกไปตายคนเดียวเป็นว่าอย่าง แบ่งพวกเสียความรักท่านสจแบ่งพรรคเสียความสามัคคีถ้าแบ่งพวกแบ่งพรรคเสียทั้งความรักและความสามัคคีอันคนเฮาก็เหมือนกันสุแม้เตเนิดด้วยความเคารพตุลุงไปเตศที่หนึ่งเนี่ยที่จังหวัดลำปางที่ไหนบ่บอกว่าอันเนี้ยที่กี้นั่งอู้กับปี้ตุ๊น้องครูบาอาจารย์พี่น้องทั้งหลายนะบางครั้งบางคราวนะอันนี้ ผมอู้เนอะ คืออู้ก่อน อนุญาตหรอ อย่างเก้าอี้อ่ะพี่น้องทั้งหลายคนเฮานี่เนี่ย ที่อีแม่เขามานั่งนี่เพราะอย่างหูก่อนเพราะว่าเฮาผ้าเข้าคุม เฮาผ้าเข้าคุมแล้วเฮาเขียนป้ายว่าพระสงฆ์ผู้ประชาชนทั่วไปอันนั้นข้าราชการผู้ใหญ่ปกติชุดขาวอันนี้เขาบอกว่ากัน แต่เชื่อก็ว่าตุ๊ลุงไปเทศที่ลำปางเนี่ย งานศพตุ๊เจ้าอย่างนี้แล้วตุ๊ลุงก็เตียวเข้าไปตุ๊ลุงก็บอกว่ามาสราขึ้นมานั่งเพ่มานั่งเพ่มานั่งเพ่ แล้วหมูนั้นเป็นนั่งเก้าอี้อีแม่อุ้ยคนนั้นเออมาได้ตุ๊ลุงเอาตรงลำปางห้องตุ๊ลุงห้องตุ๊เอาเนาะเออมาได้ตุ๊เอานั่งเนี่ยดีละมันเป็นไงอันนั้นเปิ้นสำหรับผู้รักผู้ใหญ่เฮามันคนธรรมดา อันเนี้ยท่านสองมาตรฐาน มาว่าคนเฮานั่งด้วยกันก็นั่งกันไปกะโอ้ขอเถอะมันมีอย่างซักอย่างเนาะกินข้าวแล้วก็ขี้ฮะ อุ้ย ทำความดีกันหรือยัง กินแล้วบักขี้ไปไหนไปเอ็น คนเข้าห้องน้ำมีสามอย่างกันเนาะ ก็บักขี้ก็เยี่ยวก็ไม่เยี่ยวก็ตด มันถึงเอายัง บางคนเอาถึงสาม เขาว่าชุดใหญ่อี ไฟกับปีบ เนาะ ก็มันแตกก่อนล่ะ เพราะอย่างเฮากำลังแยกกันนะถึงวันมันแตกแยกกันเนี่ย มือเฮาถึงใหญ่เออแต่กี้มือมือห้านิ้วนี่เต้ากันก่อน คนใดเป็นครูอ่ะคนใดเป็นครูที่นั่งด้วยกันแต่แกได้ยินเปิ้นเจิญที่เป็นเนี่ยคนใดอันนี้เป็นครูกะ โยมเป็นครูก่อน อันใครเป็นครูคนใด ไหน บักกล้าจี้กลัวมันถามกูอีกเฮ้ย โอ้ อืมถามมาได้ เนาะท่านเนาะ ท่านสจ สจว่ามือห้านิ้วนี่เต้ากันก่อน บัดเต้าเนาะ น้อยว่าเต้าก่อนลูก นายก บัดเต้าสักคนเนาะ แม่ขาวเต้าเหรอ ฮะ ฮะ นั่นแสดงว่าไอ้ป้อนี่เคยหันเฮานี่ เนี่ย ที่ดึงเอาเรื่องนี้มาอู้นะตุ้งจะอู้อี เฮาเฮาหาว่ามือเนี่ยบัดเต้ากันแต่บัดเต้าด้วยความหยัง เหมือนกับคน บัดเต้าด้วยความเป็นอยู่บ่ได้หรอกอันนั้นคนเป็นสจสตเป็นสตเป็นอบตเป็นคนเป็นนายกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครูบาอาจารย์เป็นนายตรวจนายแบงค์มันบัดเต้ากันแค่ฐานะความเป็นอยู่แต่ความเป็นมนุษย์มันเหมือนกันหมดตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจคุณจะรวยมกใดคุณก็ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟถ้าเป็นชาวพุทธ แค่นั้นเองบุญมีตายไปดินน้ำลมไฟจบเกมของชีวิตอย่าเอามานั่งด้วยกันเนี่ยเต้ากันคืออย่าง เขาได้ตื่นผู้ดังใส่กันเพราะอย่างเขาได้เขาได้ตื่นแมทใส่กันเนี่ยเพราะอย่าง ท่านจะรวยมกใดท่านก็ต้องตื่น มันก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิ้ลก็ยังตื่นมู่เฮาก็มันในความเท่าเทียมคือความเจ็บปวดท่าน ครูนั่งในนี่หลายคนตุ๊ลุงจบป สี่ เมื่อประมาณสองปีสองพันห้าร้อย ศูนย์เก้า บางคนยังไม่เกิดเวลาเขาเข้าแถวเนี่ยเปิ้ลครูเปิ้ลจะกวดเล็บหรอ นั่งในเนี่ยคุณครูเนี่ยเปิ้ลกวดเล็บ ถ้าเล็บเขายาวไอ้นะเปิ้ลจะหื้อเขาไปตัดละตัดเพราะอย่างเวลาครูเปิ้ลจะเคี่ยนนักเรียนเนี่ยเปิ้ลจะหื้อเขาเนี่ยอีจากที่เขาจากที่เขามาเต้ากันเนี่ยเขามาเต้ากันอีฮะ ลองแหละอืม หันก่อนเหมือนกับอีป้อว่าแต่กี้นั่นเนาะอีป้อเล่นเอากำเขาไปเหี่ยวก่อนเนาะอวดหูคนเฒ่าเนี่ย เมื่อก่อนนายกลองกึดอ่ะ เนี่ยเขาเจ็บเนี่ยแล้วครูแต่ก่อนเวลาเปิ้นเคี่ยนเนี่ยเนี่ยสุมาเตอเวลาเปิ้นยุ่มไอ้เนี่ยเนี่ยเปิ้นท้องวันยุ่มเข้าคนคนเมืองคนเมืองเชียงใหม่ปัจจุบันยุ่มเข้าแล้วเปิ้นจะเอาไม้บรรทัดฟาดที่เนท่าน จากแค่นิ้วเนี่ยมันเจ็บหมดอ่ะมันเจ็บเหมือนกันกู้คู่กู้คนเหมือนกันเพราะอันความเจ็บปวดมันจะเกิดขึ้นเหมือนทุกคนถ้าเอาแบบคือความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นกับหมู่เฮาหมู่ท่านอะไรเขาต้องอย่างรู้รักและสามัคคีเอามือตึงกำไปเป็นลูกกุยเป็นกำมั่นเอรู้รักและสามัคคีอย่างแตกแยกกันไปอย่างมาเมินเท่ากันตายจากกันคุณจะรวยมกใดคุณจะตุ้ยมกใดคุณจะผอมมกใดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิ้นบึงบอกว่ามนุษย์คนเฮามีอย่างกินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังกินแล้วบ่ขี้ไปไหน เหมือนกันหมด